เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Hero of You หรือเกม hon นะฮะวันนี้เราก็ มาเล่น Nitro นะครับผมใน pro มาเล่น Nitro กันนะฮะ
ระวัง
โอเค Nitro นี่เป็นฮีโร่ที่ พิเศษกว่าฮีโร่ทั่วๆไปค่อนข้างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Nitro เนี่ยมันสามารถเดินแล้วก็ทำ damage ไปด้วยได้นะครับฮีโร่แทบจะทุกตัวนะไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวกันโอเคร่างนี้สวยใช้ได้ใช้ได้ เอ้ยโอ้โหแจม โอเคฮะ Nitro เนี่ยจะเป็นฮีโร่ที่แบบว่าเดินแล้วทำ damage ไปได้นะผมจะลองทำให้ดู เดินนะกดเดินปึ๊ก กด ปึ๊บยิงเงี้ยไปด้วยได้นะซึ่งใครเนี่ยที่จะวิ่งหนี Nitro โดยทางตรงเนี่ยซึ่งมันจะยากมากๆนะครับจะหนีรอดได้ยากมากๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะอธิบาย skill คร่าวๆนะแต่ไม่ละเอียดนะฮะ skill 1ครับผม
เอายาร้อยไปยาร้อย
ถ้าจะทำความเสียหายทั้งหมด12 ถึง 84% นะครับของความเสียหายของเราเนี่ย
ไม่เอ้ยอัพบวกเฉย
ใช่ป่าวะ แป๊บนึงนะ
ไม่เป็นไรไม่ไหววันหรอก
กดใช้ skill อ๋อ สร้างความเสียหาย 120% โอเคเข้าใจแล้วฮะ เกือบจะบอกผิดซะแล้วนะครับแต่ไอ้ที่ 84% เนี่ยคือว่าตัวถัดไปที่โดนเนี่ยมันจะโดนน้อยลงนะครับแต่ก็น้อยลงแค่ไม่มากหรอกนะครับส่วน skill 2เนี่ย แป๊บหนึ่งนะเหมือนว่าอารมณ์ประมาณว่ากดอัพแล้วคือผมจะยิงแรงขึ้นอะความรู้สึกอะ ประมาณนั้นอะ ไม่อธิบายแม่งแล้วอธิบายแล้วแม่งงงอะงงเอง ใช้ความสัมผัสเอานะฮะ
ศัตรูหายไป
โอเคก็เนี่ยฮะก็เรียกลูกออกมาในการลัดคีปเนี่ยผมฟาร์มไป ฟาร์มไปครับ ผมอาจจะไม่ละเอียดเหมือนคนอื่นเขานะฮะ จะหยาบหยาบหน่อย โอเค ไงไม่ต้องมีใครมาดันกูดันเองได้คีป ดีหรือวะเนี่ย ฮะ เวลาเราลัดคลิปเราช่วยเอาตัวแม่เนี่ยช่วยยิงด้วยก็ได้นะครับ แล้วคือในตัวเนี่ยมันค่อนข้าง
ศัตรูหายไป
ที่จะ ยิงแรงนะครับผม ไล่ได้ปะครับ เอาละฮะ ยิงตอดแม่งไปก่อน ผมจะเป็น skill 3นำนะครับเพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะใช้3ในการไล่ฆ่าเขานะ3คืออะไร3คือ
ระวัง
skill slow บวกกับ skill ในเรื่องของเอาได้เอาได้กูมา
Invisibility.
จัดว่ามาได้แบบ คุ้มค่านะครับ โอ้เกือบได้ไอตัวนั้นด้วยนะ เสียดายพอสมควรนะครับ แต่ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวไปเวลต่อนะฮะ เงินเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับ Nitro มันก็คือจำเป็นจากทุกตัวแหละแต่ Nitro ค่อนข้างจะต้องใช้ของระดับหนึ่งเนี่ย ของชิ้นแรกเนี่ยถ้าเกิดเราจะเอาแบบเน้น damage เลยเนี่ยผมแนะนำให้เป็นจอเกาะนะครับ เป็น item ที่ ค่อนข้างจะนิยมพอสมควรนะครับผม
ศัตรูหายไป
อาจจะยังไม่ชำนาญมากนะครับ แต่รับรองว่าไม่ทำให้ผิดหวังนะครับผม มา โอเคครับผมฟาร์มไปก่อน ตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะฮะ วิ เพื่อดึง creep นะครับ ไม่บอกไม่กล่าวกันเลย ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ มาเลย มานาเราน้อยเกินไปนะครับเรากลับก่อนแล้วกันนะฮะ ไว้ใช้ในเรื่องของ slow ไงเมื่อกี้ ก็เลยหมดเร็วนะครับ อัพ slow มาเนี่ยแม่งฆ่าง่ายนะครับผมฆ่าง่ายมากๆนะ หลายคนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมจะเป็นคนที่ชอบอัพ skill 1นะฮะ กับ skill 2เนี่ยนำ โดยไม่รู้ว่า slow เนี่ยมันฆ่าง่ายมากๆเพราะว่าลูกเราตีแรงกว่าตัวพ่อนะครับ เนี่ยถ้าเกิดมี slow ฆ่าได้ไปแล้วเนี่ย
ศัตรูหายไป
mana เราไม่พอ สายควร ชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะออกเป็นขวดนะครับผมเพื่อที่เราเนี่ยจะปั๊ม mana แล้วก็วอลได้รัวๆนะครับ ตอนนี้ mana เราค่อนข้างน้อยนะ เหมือนให้เลือกอะถ้าเกิด slow ก็ยิงไม่ได้อะ
ศัตรูหายไป
GPM ตอนนี้อยู่ที่370นะครับ ก็จัดว่าได้อยู่นะ ไม่เยอะเราก็ไม่น้อยนะครับผม
ศัตรูหายไป
โอเคครับ โดนเละ เอาละ6แล้วนะครับแต่กระสุนไม่พอที่จะแบบจำหน่ายจ่ายแจกนะฮะ ตรงกลางมีอันติปะใกล้จะมียัง เกี่ยวเลยเกี่ยวเลยอันติเลย สวยงาม เอาเลยครับผม ตอนนี้2คิวก็ไปกันอย่าง เชื่องช้านะครับ อะไรนะ โอเค ฮีโร่แบบบอมเนี่ยจะค่อนข้างคิวง่ายเลยนะฮะถ้าเกิดเจอแบบในโตนะ แบบในปงในป่าอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดผมเวลแบบพอๆเขาเนี่ย เขาก็จะตายโดยไม่ยากเย็นเลยนะครับ เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ฮะตามภาพเลยผมวิ่งหนีไม่ได้ โอเค แม่งมาเยอะว่ะบนมาเยอะว่ะ มังกรนี่แบบว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเข้าใกล้เขาเลยนะครับยิงแม่งจากระยะไกลตอดแม่งอย่างเดียวนะถ้าเกิดแม่งจะบินอยู่บนภูเขาเนี่ยผม แต่ก็ควรระวังเนี่ยควรระวังเซอร์นะครับเซอร์เนี่ยเป็นฮีโร่ที่เข้าถึงตัวเราได้ง่ายนะครับแล้วก็ damage รุนแรงมากๆเลยครับผม อ้าวมีรีมานาไม่บอกโหอย่างนี้ใช้เพลินเลยเพื่อน โหเชี่ยเฮลิคอปเตอร์ลง ซ่าไปนิดนึงนะครับ เฮลิคอปเตอร์ลงนะตายเลย
Buildings, damn it!
เชี่ย เอา
โคตร ไม่ซื้อดันและสัตว์
กลางมาแล้วฮะจังหวะนี้กลางเต่าจะเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าอ๋อไม่เอานะ ตัวอะไรวะด้านล่าง กูไม่ฟาร์มแล้วแก๊งแม่ง
มัดไง
แก๊งน่าจะมันกว่านะอัพ3นำนี่ต้องแก๊งแล้วล่ะ เดี๋ยวกูช่วยมา
โคตรเซ็งไงเนี่ย
Illusion.
เอาเลยครับ ออกมาเป็นจ๊อกเกาะนะครับผม
คีแม่ง กองเฮียต้องฟัง
ได้ดิเอามาดิมาดิ
แบบนึงไม่อยู่
เอาไอ้นี่ก็ได้ไอ้บอมก็ได้ เรียบร้อยครับผม ชิวๆไปเกมนี้นี่ชิวๆไป เอาละครับชิ้นแรกเราเนี่ยจะออกเป็นจอเกาะนะครับเพื่อที่จะมา solo queue ได้ง่ายขึ้นนะครับผม เฮ้ยมาในป่ามา หวังว่าจะเจอหมีนะฮะหมีป่า เฮ้ยหมีอยู่ล่างมาเอาหมีดีกว่าเอาหมีดีกว่า ฮีโร่หอมหวาน รอดได้ป่ะ เต่าได้ได้ป่ะเพื่อน
Defend your buildings, damn it! Gonna be real just getting started.
เชี่ยหลบได้วะ โอ้ยเกือบไปแล้วเนี่ย นึกว่าจะตายซะละ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปเติมก่อนแล้วกันนี้ครับผม ตอนนี้เนี่ยเฉลี่ยเวลเนี่ยกับ เงินเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะ หรือว่าผมจะเยอะตัวเดียววะ เพื่อนอาจจะไม่เยอะนะแต่เวลเยอะอยู่
ไอ้ยะเฉย
ไอ้ดินเอาบนปะ อยู่ปะวะเนี่ย
เนี่ยบอกวอลแล้วโผล่ไงเนี่ยอะไรเนี่ย
เออ แม่งเอากันเต็มเลยวะพอมาบอกเอาคนนึงนี่เอามาเอายกครัวเลยวะ เดี๋ยวรอกูตรงกลางกำลังไป เต่ามาเต่ามา
Defend your buildings, damn it!
เนี่ยไปหาหมีควาย ไปหาหมีควาย หาหมีควายก่อน หาหมีควายอยู่มีแต่ลูกเนี่ยครับพ่อไปไหน
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มึงจะไปด่ากันทำไมวะ
Defend your buildings, damn it!
โอ้โหเฮียมันตีโคตรแรงเนี่ย
Gonna be real choo-choo, mother. The Hellborn have destroyed a Legion tower.
โอ้บางทีเราก็อาจจะหิวไป นะครับผมต้องพักหน่อยละ โอเค เกมค่อนข้างเงียบนะครับคนในทีมนี่ไม่ค่อยจะคุยกันเท่าไหร่นะฮะ อาจจะไม่บันเทิงเหมือนตอนที่มีหนอนอยู่นะครับผม
ระวัง
เดี๋ยวกูวับลงล่าง ล่างกูลองไป ดินบดดิดินบดดิ เอาใครก่อนก็ได้
เอาใคร
บอกดิบอก ใครวะใครวะ
ไม่มีเลยท็อป
<laughs> sniper เฮ้ยได้ปะได้ปะได้ปะเออกูมากูมากูมา เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะไรฮะ ค่อยฟาร์มฮะ เฮ้ย แรงแรงรู้สึกว่าจะแรงเกินไปละ โอเค ได้เจาะเกาะเวล3ฮะก็จะยิงแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร แป๊บเดียวนะครับก็น่าจะไปแล้วล่ะนะครับ โอเคกำลังคิดอยู่ว่าจะออกเป็น PK ดีไหมฮะขึ้นมาแบบบินแล้วก็ยิงเลย ผมว่าน่าจะ solo queue ได้อยู่ละ
Defend your buildings, damn it!
เอาเลยร้านเลยเลยเอา สับเลยเพื่อน
ใจดีกันจริงว่ะ เฮ้ย
ตาย
ไว้ฮะ มันบินไปบนว่ะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ไม่น่าสับไปเลย อ่ะ บาง มันฆ่าไม่ได้
โอเคครับเดี๋ยวไปคิวหมีฮะผมว่าน่าจะ
ผม damage น้อยอ่ะ
solo queue ได้อยู่นะ หมี
โหด
เรียบร้อยฮะ
Sit down, son.
ไม่รอด กูมาพร้อมความกระหายเลือด
Bow before me. I be here all day, baby. Make this look easy. You and I are gonna be real good friends.
กูหน้าด้านพอ วางแม่งอย่างเงี้ยเลยนะครับผม
ตัวไหนผมเบิร์ดไม่ตายก็ลาไปเลยเฮีย
เดินยิงแม่งโคตรฟรีอ่ะ หมีเป็นแบบหมีเป็นตัวที่แบบว่าสู้ในตัวแทบจะไม่ได้เลยนะครับ คือหมีอ่ะมันจะทำ damage ก็ต่อเมื่อมันมาอยู่ใกล้ๆเราใช่ไหมต้องได้ฟันต้องได้อะไรฮะในตัวอ่ะมันเป็นฮีโร่ที่ ไอ้เต่ามี ulti ปะ
ไม่อยู่นะผมหลัง
damage ผมว่าผมแรงแล้วล่ะ ที่เหลือก็แค่ เอาของมาไล่ฆ่านะครับ ออกเป็น PK ดูแล้วกันนะฮะอยากลองมากๆเลยนะครับ เผื่อเราจะเพิ่มความผิวนะครับผมเพิ่มขึ้นอีก 90% นะฮะ โอเค
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ต่อมี skill วะ โอเคครับผม เกมนี้อาจจะจบเร็วนิดนึงนะครับผม ก็เป็นฮีโร่ตามคำขอนะครับ ผู้ชมขอมาผมก็จัดให้นะฮะ แต่อาจจะจัดให้ไม่ครบให้ทุกคนนะครับ อีกคนนึงขออย่างนี้ อีกคนนึงขออย่างนั้นเนี่ย ก็มันก็เป็นไปได้ยากนะครับ ที่ผมจะ ให้ครบกันหมดนะครับผม ต้องเข้าใจผมด้วยนะฮะ
Defend your buildings, damn it!
ข้างบนแม่งโคตรเยอะว่ะ บนเข้าบนเข้าลอย ไอคอ
Somebody
ยิงแบบจ่อๆครับผม
You and I are gonna be real.
เผาขน ยิงแบบเผาขนนะฮะ ทำไมเขาเดินมาอย่างนั้นล่ะ
มันหย่มแล้ว
Here comes the conceit.
ไม่นี้ห้าวทำห้าว
The Hellborn have destroyed a Legion Tower. We all saw this coming.
โอ้โห โคตรจะมหาแรง เลย
You and I are gonna be real good friends.
No one is going to save you.
อะไรครับ มังกรจะบินมาหรือเปล่า ผมว่าผมไปฟาร์มล่อมังกรดีกว่า เผื่อมังกรบินมาฮะ เผื่อเขาจะหิวไง ไม่น่าหิวนะฮะ โอเค มี double ดู ผมอยากรู้ว่าจะกี่ทีแล้วก็จะไปนะครับ น่าจะไม่ถึง น่าจะไม่เกิน3ทีอะ ตัวต่อตัวนะครับ ถ้าเกิดมันอยู่ติดกันเข้าไปเปิดก็ได้เพื่อน ไปอันติแล้วก็ใบไป
ครับพี่ท็อป
Yeah, we all saw this coming.
โอ้โคตรโหดเลยพี่
We all
อืม เจ๊เค
Real
โหดอ่ะ
ยิงโคตรแรงฮะเอ็ดเค
โอ้โห โหอีกฝั่งคอนแหละโคตรโหด
Choo-choo,
ผมอยากจะเข้าไปพี่จริงๆนะครับ
Legion Tower.
โอ้โห
3ทีเท่านั้นนะฮะ
โหดจนอีกฝั่งออกเกมอะคิดดูโหดแค่ไหนอะ
ของจริงของจริง เฮ้ย คอดิ คอดิ โดนอยู่ โดนอยู่ ต้องออกของแรงอีกชิ้นนะครับผม ผมจะลองเสี่ยงเล่นดีไหม ดาบทอง ตกมานี่มีเรื่องแน่ๆเลยครับ ดาบทองมันเท่าไหร่วะ อะไรฮะ เดี๋ยวดูก่อนราคาดาบทองเนี่ยครับผม 5,600 เลยเหรอวะโอ้โห ไม่ลดหน่อยถ้าเกิดลดหน่อยนี่ก็ กะซื้อเลยเนี่ย แต่ผมก็ไม่รู้จะออกอะไรแล้วเนี่ย โอ้โหแม่งกดออกเลยวะบอม3 ที โอ้จบก่อน
The sweet taste of victory.
นะครับ โอเคยังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะถ้าเกิดใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ ในช่อง YouTube ของผมนะครับผมโอเคบ๊ายบาย